สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนใบพัดลมของรุ่น DV362 กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเป่าใบไม้ ซึ่งใช้แบต 36 โวลต์ในการส่งกำลังไปที่มอเตอร์ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์แบบเจ็ตนะครับ ใบพัดเกิดการสึกหรอ เราจะเปลี่ยนในส่วนของใบพัดยังไง เรามาดูกันครับ ในวันนี้เราก็มีแค่ในส่วนของเครื่องมือที่เป็นไขควงไร้สาย แล้วก็บล็อกเบอร์ 8 นะครับในการทำงาน เรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนเป็นไงครับนะครับอันดับแรกก็คือ 1 เราต้องถอดในส่วนของสกรูที่เป็นตัวยึดฝาครอบด้านท้ายออกนะครับ จะเป็นลักษณะของเกลียวปล่อย 4 ตัวนะครับถอดออกมาวาง อันนี้ก็จะมองเห็นในส่วนของตัวใบพัดอยู่ด้านในนะครับ ทีนี้เราก็ต้องถอดตัวฝาครอบทั้งหมดเลยของตัวเป่านี้นะครับออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของสกรูออกทั้งหมดนะครับสกรูก็จะเป็นสกรูเกียร์ปล่อยไส้เดียวกันทั้งหมด ทีนี้ก็มาดูอันนี้จะมีน็อตยึดในส่วนของท่อนะครับ มาก่อน ท่อออกมานะครับแล้วก็เห็นในส่วนของตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราต้องการเปลี่ยนก็คือตัวใบพัดตัวนี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน อันนี้ใบพัดตัวนี้จะใช้บล็อกเบอร์ 8 นะครับ ในการขันออก อันนี้จะขันออกง่ายๆนะครับเบอร์ 8นี่ก็หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ทำลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับ ตัวนี้ตรงนี้จะมีบ่าเป็นตัวล็อกในส่วนของใบพัดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้บ่าของใบพัดนี้เข้าอยู่ด้านในนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบในส่วนของตัวสกรูนะครับ ตัวนี้เข้าไปกับตัวลูกบล็อกเช่นเดิมแล้วก็ใส่แหวนรอง ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เนี่ยต้องใส่ให้ได้ center เข้าไปด้านใน หลังจากนั้นก็ทำการขันล็อก ก็เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนใบใหม่เข้าไป เราใส่ใบพัดเข้าไปกับตัวมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มประกอบในส่วนของตัวท่อนี้เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้ก็ท่อนี้จะเป็นตัวบังคับทิศทางลมอยู่ด้านหน้านะครับก็ลงตำแหน่งเดิมแล้วก็ขันล็อกโดยในส่วนของสกรู2ตัวนะครับ ขันล็อกเสร็จอันนี้เป็นตัวรูปล็อก สำหรับการปรับรอบ หลังจากนั้นเราก็ประกอบตัวเสื้อบังคับตัวนี้เข้าไปนะครับ โดยเราจะต้องให้ในส่วนของตัวสวิตช์นะครับ ชุดนี้ต้องบังคับลงตรงกลางพอดี จากนั้นก็ใส่สกรูเข้าไปทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบง่ายนะครับ เพราะว่าไซส์ของสกรูทั้งหมดเนี่ยจะเป็นไซส์เดียวกันหมด ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบตัวนี้จะเป็นตะแกรงป้องกันในส่วนของเศษวัสดุต่างๆที่จะเข้าไปในตัวมอเตอร์ก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันชนิดหนึ่ง นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการประกอบส่วนของตัวใบพัดที่เราทำการเปลี่ยนออกนะครับนี้ก็มาทดสอบกันเลยนะครับว่ายังทำงานได้ปกติไหมนะครับจากที่เราถอดตัวมอเตอร์มาเปลี่ยนใบพัดเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าเป็นชิ้นงานนะครับเราก็จะมาการทดสอบว่าเราประกอบชิ้นส่วนต่างๆได้ถูกต้องไหมนะครับโดยเอาแบตเตอรี่ 18 โวลต์นะครับ2ก้อนนี้มาทดสอบ แล้วก็เริ่มฟังก์ชันจากการ การทำงานก็มีไฟทดสอบก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของการถอดเปลี่ยนใบพัดลมของรุ่น DUB362Z ใช้งานได้ตามปกติสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ